ที่พี่ออกมานะ
จะออกไปฟาร์มรอเหรอ เอาไงมีเต็นท์อยู่ข้างหน้าอยู่นะ
ได้หรือยังเอ่ย โอเค
แค่สูงยูเจสี่ห้าอยู่นี่ แม็ก เอ เค เอ็ม แม็ก เอ เค เอ็ม
กูใช้ เอ เค เจ็ดสี่ นี่
ไปเต้นฝั่งนู้นดีกว่า
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่ง be careful be careful
ตะโขพีวัน
เจอไบซอนไม่มีลูกอ่ะ
อืม
ไม่เจอหมวกหมวกนี่หมวกอยู่นี่
กูมีหมวกไหน